สวัสดีวัยรุ่นยุค 90 ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแดดเป็นแดดนิวปี 45 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบำบัดแท้นะครับ รหัส 107 ครับ ตัวใหม่แท้เลยนะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมฟิตใหม่นะครับ ท่อเดิมผ่าครึ่งใบสวยๆเลยนะครับ ปลายเดิมแท้ สวิงอาร์มสีเดิมครับ สีโครงเดิม ชุดหน้าเดิมครับ ล้อยางขึ้นใหม่นะครับ ล้อสวยมาก โช้คหน้าเดิมสวยๆเลยครับ จานแท้ ปั๊มแท้หมดนะครับ นี้หม้อน้ำเดิมนะครับ อันนี้ชุดสีแท้ทั้งคันนะครับ ชุดสีก็มีรอยตามกาลเวลานะครับคันนี้ อุปกรณ์เดิมอยู่ครบครับ กันตกอยู่ครบ เบาะเดิมปาดจัดทรงมาแล้ว สวิงอาร์มสีเดิมนะครับ พักเท้าเดิมอะไรเดิมอยู่ครบนะครับ ขาตั้งเดิม คาบูเดิมกล่องไฟแท้นะครับ หม้อกรองอากาศอยู่ครบเลยคันนี้ สวยๆครับ คันนี้รถค่อนข้างสะอาดนะครับ นี่ชุดสีก็มีรอยมีตำหนิประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าแท้สแตนเล่นะครับ นี้ใส่กระจกให้ครบแล้วนะครับ มาดูเรือนไมล์ครับ เรือนไมล์ใสๆแบบนี้เลยนะพี่ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับนี่ไฟบอกสถานะขึ้นหมดครับ สวิตช์แฮนด์ใช้ได้หมดนะครับกุญแจเดิมนะครับ ล็อกคอได้ปกติ แบตเตอรี่มีนะครับคันนี้ไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดนะครับ เดี๋ยวมาติดเครื่องให้ฟังครับ นี้เครื่องเย็นๆเลยนะครับ เครื่องเย็นๆเลยเครื่องดีมากครับคันนี้ นิ่มๆเลย สตาร์ททีเดียวติดเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนิดนึงครับเครื่องดีเลยนะครับคันนี้ ไฟหน้าไฟท้ายติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวติดใช้งานได้ปกติเลย รถค่อนข้างสะอาดนะครับคันนี้ ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์เดิมครับ 0631215492